สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการเจาะลึกของเรา วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สำคัญกับยุคนี้จริง ๆ ครับ คือเรื่องการประเมินแล้วก็พัฒนาการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ หรือ Computer Science นี่แหละครับ ซึ่งเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ให้ความรู้อย่างเดียวเนอะแต่ต้องสร้างทักษะการคิดเชิงตรรกะ การแก้ปัญหา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเอกสารวิเคราะห์วิดีทัศน์การสอนนะครับ ของคุณครูบรรณวิทย์บุญใหญ่ โรงเรียนวัดขุนซ่อง สาขาบ้านโป่งเกต ซึ่งคนวิเคราะห์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาโดยตรงเลย เราจะใช้เอกสารนี้เป็นเหมือนไกด์นำทางกันวันนี้ครับ ภารกิจเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญกันครับ ว่าการสอนในวิดีโอเนี่ยมันตอบโจทย์วัตถุประสงค์ KPA หรือความรู้ทักษะเจตคติได้ดีแค่ไหน แล้วมันเข้ากับแนวคิดเรื่อง problem based learning หรือ PBL ยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจ เหมือนเราได้มองเข้าไปดูเบื้องหลังการสอนและการประเมินไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันให้ครบทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ KPA การเอาหลัก PBL มาใช้จริงในห้องเรียน ไปจนถึงข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อการปรับปรุงแล้วก็บทสรุปที่เป็นคะแนนด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็รายละเอียดของการสอนครั้งนี้ได้ชัดเจนขึ้นมากๆค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย การวิเคราะห์ความสอดคล้องกับแผนการสอน KPA เอาที่ตัว K หรือความรู้ก่อนนะครับ มี 3 ข้อ เริ่มที่ K1 การอธิบายความหมายของเหตุผลเชิงตรรกะ ในเอกสารเขาวิเคราะห์ว่าไงบ้างครับตรงนี้
ค่ะสำหรับ K1 นะคะเอกสารวิเคราะห์ให้คะแนนความสอดคล้อง 100%เต็มเลยค่ะ
โห 100 เลยเหรอครับ
มีทั้งทำแบบทดสอบก่อนเรียนเพื่อเหมือนกระตุ้นความสนใจก่อน แล้วก็มีการตั้งคำถามนำให้นักเรียนช่วยกันตอบ ช่วยกันคิดนิยามความหมาย แล้วก็มาสรุปความเข้าใจร่วมกันในห้อง แล้วก็ย้ำอีกทีตอนท้ายคาบด้วยค่ะ ก็ถือว่าวางแผนมาดีมากค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานจริง ๆ ก่อนไปต่อ
การเข้าใจความหมายพื้นฐานนี่สำคัญจริง ๆ ครับ ไม่งั้นไปต่อลำบากเนอะ แล้ว K2 การอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหากับ K3 การอธิบายกระบวนการทำงานในการแก้ปัญหา 2 ข้อนี้เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติมากขึ้นแล้ว
ทั้ง K2 และ K3 ก็ได้ 100%เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ดีจังครับ
ค่ะ จุดเด่นคือเขาใช้กิจกรรมเป็นฐานเลย มี 2 กิจกรรมหลักๆ ที่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ อย่างแรกคือให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์ตัวอย่างก่อน จากใบความรู้เรื่องการวางแผนดูหนังของเด็กชายโป้ อันนี้ทำให้นักเรียนเห็นภาพขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมก่อนค่ะ แล้วอย่างที่ 2 อันนี้สำคัญมากคือ กิจกรรมกลุ่ม วางแผนการเล่นบอร์ดเกมของไผ่กับเพื่อน ซึ่งอันเนี้ยนักเรียนต้องลงมือคิดวางแผนเองเลย กิจกรรมพวกนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง แล้วก็ สามารถอธิบายได้ทั้งขั้นตอนแล้วก็กระบวนการที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อยได้ค่ะ
อ๋อ คือใช้ทั้งตัวอย่างให้เห็นภาพ แล้วก็ให้ลงมือทำเองด้วย เลยได้ K ครบเลย ทีนี้มาถึงด้าน P หรือทักษะกระบวนการบ้างครับ มีข้อเดียวคือ P4 การเขียนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ตรงนี้รู้สึกว่าผลวิเคราะห์จะต่างออกไปหน่อยใช่ไหมครับ มีข้อสังเกตอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ ตรง P4 นี่แหละค่ะ ที่ความสอดคล้องอยู่ที่ 80%
ลดลงมานิดหนึ่ง
ค่ะ คือต้องบอกว่ากิจกรรมกลุ่มที่เราพูดถึงเมื่อกี้ทั้งเรื่องแผนของโป้หรือแผนบอร์ดเกมของไผ่เนี่ย มันส่งเสริมทักษะการคิดเชิงตรรกะแน่ ๆ ค่ะ อันนี้ชัดเจน ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการเขียนแผนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าประเด็นที่เอกสารวิเคราะห์ชี้ก็คือ ในวิดีโอเนี่ยการนำเสนอผลงานของนักเรียนส่วนใหญ่ มันเน้นไปที่การใช้วาจาหรือการพูดนำเสนอ
อ๋อ เน้นพูด
ใช่ค่ะทำให้หลักฐานที่แสดงว่านักเรียนได้เขียนวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรจริง ๆ ตามวัตถุประสงค์ข้อ P4 เนี่ย มันยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรในวิดีโอที่ดูค่ะ
เข้าใจประเด็นแล้วครับ คือถึงแม้กระบวนการคิดมันจะเกิดขึ้นแล้วในหัว หรือตอนคุยกันในกลุ่ม แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาให้เห็นในวิดีโอมันเน้นการพูด ซึ่งอาจจะยังไม่ตรงเป๊ะๆกับคำว่าเขียนในวัตถุประสงค์ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะในบริบทอย่าง PBL หรือการเรียนรู้สมัยใหม่เนี่ย การแสดงออกด้วยการพูดมันจะเทียบเท่าการเขียนได้ไหม หรือว่าทักษะนี้มันจำเป็นต้องมีการเขียนที่เป็นรูปธรรมเสมอไปหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องถกกันยาวเลยนะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ย เอกสารวิเคราะห์เขายึดตามวัตถุประสงค์ที่ระบุคำว่าเขียนไว้ชัดเจน ก็เลยมองว่ายังมีความไม่สอดคล้องกันอยู่บ้างในจุดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ การนำเสนอด้วยวาจา มันก็เป็นการฝึกทักษะการสื่อสาร การเรียบเรียงความคิด ซึ่งก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเป้าหมายหลักคือการฝึกเขียนให้เป็นระบบจริง ๆ ก็อาจจะต้องมีกิจกรรมที่เน้นส่วนนี้เพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณสำหรับมุมมองครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ไปที่ส่วนสุดท้ายของ KPA ครับ คือ A เจตคติ ข้อ A5 การเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ ตรงนี้ผลเป็นยังไงครับ
อ๋อ ส่วนนี้กลับมา100%เต็มค่ะ
เยี่ยมเลย
โยชน์อยู่เรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็มีสรุปตอนท้ายคาบที่ย้ำเลยว่า เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาได้ยังไง ช่วยคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ยังไง คือทำให้นักเรียนเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียนจริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้วในภาพรวม KPI ถึงแม้ P4 จะอยู่ที่ 80%แต่ค่าเฉลี่ยรวมๆ K20 P80 A100 ก็ยังสูงมาก ตั้ง 93.33%น่ะซึ่งก็ถือว่าการสอนนี้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ดีเยี่ยมทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สะท้อนเลยว่ามีการเตรียมการสอนมาอย่างดี แล้วก็มีความสามารถในการนำแผนไปปฏิบัติได้จริง ยังมีประสิทธิภาพในเกือบทุกด้านเลยค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกมิติหนึ่งที่ในเอกสารเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน คือความสอดคล้องกับการสอนแบบ problem based learning หรือ PBL อันนี้เป็นแนวทางที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าหลักการสำคัญของ PBL คืออะไร แล้วการสอนในวิดีโอเนี่ยมันเข้ากับหลักการพวกนั้นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ PBL หรือการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะคะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือ การใช้ปัญหาหรือสถานการณ์ที่มันซับซ้อนหน่อย เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ของตัวผู้เรียนเอง จากการวิเคราะห์ในเอกสารนะคะ ก็พบว่าการสอนของคุณครูบรรณวิทย์เนี่ยสอดคล้องกับ PBL ชัดเจนมากๆ ในหลายองค์ประกอบเลยค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือการใช้สถานการณ์ปัญหาที่ชัดเจน แล้วก็ใกล้ตัวนักเรียน อย่างแผนดูหนังของโป้ หรือแผนเล่นบอร์ดเกมของไผ่นะคะ ปัญหาพวกนี้มันไม่ได้มีคำตอบเดียวเป๊ะๆแต่มันกระตุ้นให้นักเรียนต้องคิด ต้องวิเคราะห์เงื่อนไข หาวิธีแก้ที่เป็นไปได้
อืม
อย่างที่ 2 คือ เน้นการทำงานกลุ่ม อันเนี้ยเป็นลักษณะเด่นของ PBL เลย นักเรียนได้ฝึกทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่น หรือ collaboration skill ทั้งช่วยกันคิด ช่วยกันแชร์ไอเดีย ช่วยกันแก้ปัญหา
ครับ
อย่างที่ 3 คือ บทบาทของผู้เรียนเองที่ต้องเป็นคนลงมือสืบเสาะหาความรู้หรือ exploration นะคะ นักเรียนต้องไปศึกษาข้อมูลจากใบความรู้ วิเคราะห์เงื่อนไข แล้วก็สร้างองค์ความรู้หรือสร้างแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่แบบรอฟังจากครูอย่างเดียว
อ๋อ คือนักเรียนเป็นคนขับเคลื่อนการเรียนรู้เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 4 คือ มีการเปิดโอกาสให้นักเรียนนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาที่กลุ่มตัวเองคิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะการสื่อสาร การให้เหตุผลสนับสนุนความคิดตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม
และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือบทบาทของครูค่ะ ครูไม่ได้เป็นผู้บรรยายหลัก แต่เป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือ facilitator ในวิดีโอจะเห็นเลยว่า ครูจะคอยตั้งคำถามกระตุ้นความคิด คอยให้คำแนะนำบ้างเมื่อจำเป็น แล้วก็ช่วยเชื่อมโยง ช่วยสรุปประเด็นสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้คือหัวใจของ PBL เลยค่ะ ที่เชื่อว่าผู้เรียนจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด เมื่อได้สร้างความรู้ด้วยตัวเอง ผ่านการแก้ปัญหานี้แหละค่ะ
ฟังดูแล้วการใช้ PBL ในบริบทนี้ มันส่งเสริมทั้งความรู้ K และทักษะ P ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ โดยเฉพาะกับวิชาที่เน้นการแก้ปัญหาอย่างวิทย์คอมเนี่ย การได้ลงมือทำจริงผ่านสถานการณ์ปัญหา น่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจ แล้วก็เห็นภาพชัดกว่าฟังบรรยายทฤษฎีอย่างเดียวเยอะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ PBL เหมาะมาก ๆ กับวิชาที่ต้องการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง การแก้ปัญหา แล้วก็การทำงานร่วมกัน เพราะมันเหมือนจำลองสถานการณ์ที่ซับซ้อน คล้าย ๆ กับโลกความเป็นจริงให้นักเรียนได้เจอนะคะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าการสอนนี้จะดีเยี่ยมทั้งในแง่ KPA และการใช้ PBL แต่อย่างที่บอก เอกสารวิเคราะห์ก็มีข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาเพิ่มเติมด้วย จุดนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มีประเด็นไหนบ้างครับที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่า เออยังปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อีก
ค่ะ แม้จะทำได้ดีมากแล้วนะคะ แต่การพัฒนาต่อยอดก็เป็นเรื่องสำคัญเสมอเนาะผู้เชี่ยวชาญที่วิเคราะห์วิดีโอก็ให้ข้อเสนอแนะไว้หลายอย่างเลยค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจคือการเน้นย้ำคำศัพท์เฉพาะทาง อย่างคำว่า algorithm หรือ algorithm เนี่ยค่ะ
อัลกอริทึมทำไมคำนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษล่ะครับในเมื่อนักเรียนก็ดูเหมือนจะเข้าใจกระบวนการแก้ปัญหาแล้วนี่ครับ
อ๋อ เพราะว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันคือคำศัพท์พื้นฐาน แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของวิทยาการคำนวณเลยค่ะ มันคือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนในการแก้ปัญหานะคะ ในแผนการสอนจริง ๆ ระบุไว้ว่าให้ครูอธิบายคำนี้นะคะ แต่ว่าในวิดีโอที่วิเคราะห์เนี่ยไม่พบการกล่าวถึงคำนี้เท่าไหร่ การเพิ่มการอธิบายแล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นว่า อ๋อ สิ่งที่นักเรียนกำลังทำอยู่นี่แหละ คือการวางแผนเป็นขั้นตอนขั้นตอน เขาเรียกว่าอัลกอริทึมนะ มันจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจโครงสร้างความคิดที่เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็มีคำศัพท์ที่ถูกต้องเอาไว้สื่อสารแนวคิดนี้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ค่ะ เหมือนเรารู้จักชื่อเครื่องมือที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ
อ๋อ เป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่ทำกับคำศัพท์เฉพาะทางให้ชัดเจนขึ้น เข้าใจแล้วครับ แล้วมีข้อเสนอแนะอื่นอีกไหมครับ โดยเฉพาะที่อาจจะเกี่ยวกับประเด็น P4 เรื่องการเขียนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
มีค่ะ ข้อเสนอแนะถัดมานี่เชื่อมโยงกับ P4 โดยตรงเลยค่ะ คือการส่งเสริมแล้วก็ทำให้การเขียนวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างที่บอกไปว่าวิดีโอเน้นการนำเสนอด้วยวาจาใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็เลยเสนอว่า คุณครูอาจจะเพิ่มกิจกรรม หรือเน้นย้ำให้นักเรียนได้เขียนแผน หรือลำดับขั้นตอนออกมาให้ชัดเจนลงในใบงาน เช่น อาจจะใช้แผนผังความคิดหรือ mind map ก็ได้ หรือทำเป็นตารางเงื่อนไข หรืออาจจะลองเขียนเป็น pseudo code ง่าย ๆ
Pseudocode นี่คืออะไรนะครับ
อ๋อ มันคือเหมือนการเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีแบบกึ่งกึ่งภาษาโปรแกรมกึ่งกึ่งภาษาที่เราใช้พูดกันนะคะ เพื่อให้เห็นลำดับความคิดชัดๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องไวยากรณ์เป๊ะๆแบบภาษาโปรแกรมจริง การมีผลงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ทั้งครูและนักเรียนประเมินความเข้าใจในกระบวนการคิดเชิงตรรกะได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ P4 ได้สมบูรณ์ขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทำให้ไอเดียในหัวหรือที่พูดพูดกัน มันออกมาเป็นอะไรที่จับต้องได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการเอาไปใช้ในชีวิตจริงล่ะครับ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหม
มีเหมือนกันค่ะ คือในวิดีโอก็มีการเชื่อมโยงกับการวางแผนในชีวิตประจำวันอยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ข้อเสนอแนะคือสามารถขยายความแล้วก็ลงลึกได้มากกว่านี้อีก ตามที่ระบุไว้ในแผนการสอนเลย เช่น อาจจะยกตัวอย่างการนำเหตุผลเชิงตรรกะไปใช้แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น หลากหลายขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนจริง ๆ อย่างเช่น การวางแผนอ่านหนังสือสอบ การตัดสินใจโยกทางเดิน หรือแม้แต่การจัดการกับปัญหาขัดแย้งเล็ก ๆ น้อยๆ พร้อมกับชี้ให้เห็นประโยชน์ที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นด้วย เช่น มันช่วยลดข้อผิดพลาดได้ยังไง ทำให้แผนเราน่าเชื่อถือหรือได้รับการยอมรับมากขึ้นยังไง การทำให้เห็นภาพชัดๆ ใกล้ตัวขึ้นแบบนี้ จะช่วยให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่า แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงจังมากขึ้นค่ะ
เป็นการทำให้การเรียนรู้มันไม่จบแค่ในห้องเรียนจริง ๆ ครับ แต่เชื่อมโยงไปถึงชีวิตจริงของนักเรียนได้ลึกขึ้นด้วย แล้วในแง่ของบรรยากาศการจัดการชั้นเรียนล่ะครับ มีข้อเสนอแนะอะไรไหม
มีข้อสังเกตเรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียนค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานหน้าห้อง บางทีอาจจะพบว่าเพื่อนๆที่นั่งฟังอยู่ สมาธิอาจจะลดลง หรือว่าได้ไม่มีส่วนร่วมในการเรียนรู้จากกลุ่มอื่นเท่าที่ควร
อ่า ใช่ใช่ใช่อาจจะเจอบ่อย
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็เลยเสนอว่า ครูอาจจะใช้เทคนิคเพิ่มเติม เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมของผู้ฟังมากขึ้น เช่นอาจจะตั้งคำถามให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ช่วยกันตอบ หลังจากกลุ่มนำเสนอจบ หรือเปิดโอกาสให้เพื่อนกลุ่มอื่น ช่วยกันให้คอมเมนต์หรือข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์กับกลุ่มที่นำเสนอ เทคนิคพวกนี้จะช่วยให้ทุกคนในห้องได้เรียนรู้ไปด้วยกันตลอดกิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกทักษะการฟังเชิงวิเคราะห์ การสื่อสารสองทางด้วย
โอ้ เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ เปลี่ยนคนฟังให้เป็น active learner ตลอดเวลาเลย ทำให้การนำเสนอของทุกกลุ่ม มีประโยชน์กับทุกคนมากขึ้น สุดท้ายแล้วครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
มีประเด็นสุดท้ายค่ะ คือเรื่องการเสริมแรงเชิงบวกการให้กำลังใจค่ะ ถึงแม้ในวิดีโอจะเห็นว่าคุณครูมีการให้กำลังใจอยู่บ้างนะคะ เช่น ตอนแจ้งคะแนนสอบก่อนเรียน หรือชมเชยเวลานักเรียนตอบคำถามได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญเสนอว่าการให้การเสริมแรงเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทั่วถึงมากขึ้นตลอดทั้งกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนแสดงความเห็น ตอนทำงานกลุ่ม หรือตอนนำเสนอเนี่ย จะช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น ปลอดภัย แล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะกับวิชาที่อาจจะดูท้าทายแบบนี้
ครับผม ข้อเสนอแนะทั้งหมดนี้ครอบคลุมตั้งแต่เนื้อหาทักษะ ไปจนถึงบรรยากาศในห้องเลยนะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพการเรียนรู้ทั้งนั้นเลย แสดงว่าการวิเคราะห์นี้มองรอบด้านจริง ๆ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราพิจารณาทั้งเรื่อง KPA PBL แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ อย่างละเอียดแล้ว มาถึงบทสรุปที่เป็นคะแนนกันบ้างครับ ในภาพรวมเนี่ย เอกสารวิเคราะห์ให้คะแนนการสอนของคุณครูบรรณวิทย์ครั้งนี้เท่าไหร่ครับ จากเต็ม10
ค่ะ จากการประเมินตามเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ สรุปคะแนนโดยรวมออกมาที่ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ
8.5 เต็ม 10 ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงทีเดียวนะครับ มันสะท้อนหรือบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับคุณภาพการสอนครั้งนี้ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญครับ
ค่ะ คะแนน 8.5 นี่สะท้อนว่าเป็นการสอนที่มีคุณภาพสูงนะคะ จัดการเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมาก ๆ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถนำหลักการของ PBL มาปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมมาก ๆ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำการแก้ปัญหาจริง ๆ แต่ว่าคะแนนที่ยังไม่ถึง 10 เนี่ย มันก็ชี้ให้เห็นว่ายังมีจุดที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้อีก ตามข้อเสนอแนะที่เราคุยกันไปอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการทำให้ทักษะการเขียนหรือ P4 มันชัดเจนขึ้น การเชื่อมโยงกับคำศัพท์เฉพาะทางอย่างอัลกอริทึม แล้วก็การขยายผลการนำไปใช้ในชีวิตจริงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การปรับปรุงในจุดเหล่านี้ก็จะยิ่งทำให้การสอนครั้งนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปคือดีมาก แล้วแต่ก็ยังมีโอกาสพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้ เอาล่ะครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพการวิเคราะห์การสอนวิทย์คอมที่ละเอียดแล้วก็รอบด้านจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การประเมินความสำเร็จตามเป้า KPA ซึ่งโดยรวมทำได้ดีเยี่ยม การนำแนวคิด PBL มาใช้ได้ดีผ่านกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ข้อเสนอแนะที่ตรงจุดนำไปใช้ได้จริงทั้งเรื่องคำศัพท์ การเขียน การประยุกต์ใช้ การจัดการชั้นเรียน แล้วก็การสร้างบรรยากาศเชิงบวก
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากการเจาะลึกครั้งนี้นะคะ คือมันทำให้เราเห็นว่าการประเมินการสอนที่มีคุณภาพจริง ๆ เนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็ต้องมองหลายมิติ ไม่ใช่แค่ว่าสอนครบเนื้อหาไหม แต่ต้องดูว่ากระบวนการที่ใช้มันส่งเสริมการเรียนรู้ที่แท้จริงหรือเปล่า นักเรียนได้ประโยชน์สูงสุดไหม และที่สำคัญคือมันย้ำเตือนเราว่า แม้แต่การสอนที่ดีมากๆ แล้ว ก็ยังมีพื้นที่สำหรับการปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอ การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญของวิชาชีพครูเลยค่ะ การวิเคราะห์แบบนี้เหมือนเป็นกระจกสะท้อนที่ช่วยให้เราเห็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดที่ต้องพัฒนา เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่ดีที่สุดให้นักเรียน โดยเฉพาะในวิชาที่สำคัญต่ออนาคตอย่างวิทยาการคำนวณเนี่ยแหละค่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนให้ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาได้ฉุกคิดคิดจริง ๆ ครับ และเพื่อต่อยอดการสนทนาของเรา ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะกระตุ้นความคิดพวกเราต่อไปนะครับ เอกสารนี้วิเคราะห์การสอนจากวิดีทัศน์ครั้งเดียวใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามคือ ประสิทธิภาพของการสอนในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะยังเหมือนเดิมไหม ถ้านำไปใช้กับกลุ่มนักเรียนที่อาจจะพื้นฐานต่างกัน หรือความสนใจต่างกัน หรือเมื่อต้องเอาไปปรับใช้กับหัวข้ออื่น ๆ ในวิทย์คอมที่มันซับซ้อนต่างออกไป หรือแม้แต่ในบริบทของวันเวลาที่ต่างกัน เราจะมีวิธีไหนที่จะมั่นใจในคุณภาพที่มันสม่ำเสมอ แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่องได้ นอกเหนือไปจากการสังเกตหรือวิเคราะห์เป็นครั้งคราวแบบนี้ นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่นำไปสู่การพิจารณาเรื่องระบบการประกันคุณภาพ หรือการพัฒนาวิชาชีพครูในภาพรวมต่อไปได้เลยครับ